จุ๊บจุ๊บก่อน ถ้าคุณ เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นเอง โอ้ เก่งจังเลยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บตรงนี้อ่าสวัสดีครับก่อน
นี่ครั
สวัสดีครับ
บ ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้ไปเล่นสไลเดอร์
สบายดี สวัสดีคร
สบายดัีสวัสดีจ้
บ
สบายดีค่ะสวัสดีค่ะ
า
วันนี้พาตัวเล็กไปเล่น
ไป ไป ไป
บิ๊กซีครับ
สวัสดีครั
หืม สวัสดีครับอีกเหรอสวัสดี
บครับไปแล้ว
ไป
อีกแล้ว
ไปเล่นบิ๊กซีกันครับ
เล่นดิกจีกันเถอะครับ
อืม
<laughs> มีกันเถอะอีก
ไปครับป้าคนหน่อย
ไปเที่ยวกับ
รถ
ไปเที่ยวครับมื้อนี้
ได้ลืนรถตูนตา
มอมออยู่กับมอมอรถคุณตาโอ้รถคุณตาจอดอยู่ตรงนู้นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องหงถือกล้องเล่นกับตัวเล็ก
มองน้องด้วย
มีมอมอด้วย
กินไม่ต้องถือไม่ต้องถือต้องไป
น้องจะไปเที่ยวกับน้าหงครับ
น้องถือเอง
ให้น้องเขาครับอุ้ย
ไม่น้องถือไม่ได้ครับ
มาน้ำดูได้
อ่าดูเราจะดูมอมอกันนั่งลงนั่งลงตรงนี้ พาเบบีไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ยพาน้องไปเที่ยว
เดี๋ยวไหม
ไปเที่ยวไหม
ถ่าย เอฟ ซี ที่ช่วย เอฟซี
หาเอฟซี
เนาะ
เอฟ ซี ไปด้วยไหมครับ
ไปด้วย
เอ้าตอบ เอฟ ซี
อะไรนะ
ตอบแทนเลยเหรอ
ถ้าไอ
น้องกินข้าวอิ่มแล้วน้องจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอ
ใช่ไปกับใครเหรอวันนี้
ไป
ไปกับใครครับ
ไปนับตับตาหิม
ไปกับนายทีมมีใครอีก
มี มีน้าคงด้วยครับ
น่ะแล้วก็มีใครอีกครับ
มี
มีใครครับ
ฟ้า
พี่อะไรครับ
มี
เอ้ามีมีไม่ออกสักทีพี่น่านน้ำ
พี่น้ำนะครับ
เอ้าโอเคแล้วก็น้องครับ คน
นะครับ
คนเราซื้ออาย <laughs> มันบ่ได้ มันมันเลยว่าม
เออ ชื่อเด็กชายเทพสเปีย
ีมีอยู่ โอ้น้องชื่อเด็กชายให้พี่เชดีแต่มันชื่อเล่นน้องน่านน้ำไงโอ้ย
ไปเจอกันที่บิ๊กซีเลย
ไปเจอกันที่บิ๊กซีครับบอกก่อน
เจอกันที่บิ๊กซีครับ
น้องจะไปเล่นอะไรนะ
เล่น เล่ น
ขับรถ
เดินเลยครับ
เออเล่นรถครับ ไป
เล่นเล่นแต่หนูกันเถอะ
เออไปเล่นสนุกกันเถอะไปเล
ไปเลยเล่นเร็วมาก
ย เอ้ย น้องเป็นอะไรนะ
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อย เว้าเว้า
เหนื่อย
เหนื่อยวะสั
ขึ้นเหนื่อย
เว้าจนสุดทาง
เหนื่อยจัง
เหนื่อยจัง
เหนื่อยแล้วเนาะบอกแต่ขึ้นรถ
เว้าบ่อยู่ว่าซะเว้าแต่ขึ้นรถอยู่ๆวันนี้ละเงียบเงียบไปสักพักนึงแล้วก็ โอ้ยเหนื่อยจังวะสัน
อืม เห็นไดเจ้าจนออกปากเอง
ออกปากเองว่าเหนื่อยว่าสัน
นั่นคืออะไรเนี่ยโม
เออน้องพูดอะไรเนี่ยเอาเว้าลาววงดู
น้ำน้ำแช่ในนี้ครับ
มันฮ้อนบอกว่ามันฮ้อน มันฮ้อนเว้าเร็วเร็วมันฮ้อนอะไรล่ะนะหง <laughs> นันน้ำมันฮ้อน
ไม่ใช่มันคนเดือ
มันฮ้อนเด้อ <laughs> ไม่ใช่มันฮ้อนโอ้ยต้องมีมันฮ้อนเด้อ
ไม่ใช่คน ครับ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 
เออ
ก็
มา
เด็ก คุณมาเนี่ย
มันยาวเกินไปตัดออกเลยสิ
ตัดการไกลออก
โอ้ตัดกรรไกรออก เอากรรไกรตัดออก
ไม่ได้การกันกัน
ตัดกรรไกรออกว่าสัน
การไกลก็
เออมันจะได้ตัดแทผมใหญ่ได้ตัดยอดอันนี้แล้วเอาหวีหวีเกี่ยวเกี่ยว
อืม
<coughs> โมเมนหวีเอารถแมคโครน้อย เกี่ยวผมใหญ่จนว่าให้อัน แม่ว่าหงตัดให้แม่เนี่ย
พัน
น้อยๆฮะ
มันพันกันเหรอ
มันผ่านกันรถกับผ่านแล้วรถออกบ่ได้
โอ้ยมันดอดเกินไป
ไหนพี่นันน้ำยังนั่งอยู่นิ่งๆเลยเห็นไหมกอดอกอยู่นิ่งๆเลยใส่เข็มขัดด้วย อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่นิ่งเลย
ผมน้องไม่ชอบ
ฮะ
น้องไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรอ่ะ
ไม่ชอบอะไร
นี่รถแมคโคร
น้องชอบไม่
นี่รถแมคโครอยู่ข้างหน้า
น้อง
น่านฟ้า
โอ้ยน้องไม่ชอบนอน
เห็นรถแมคโครไหมเนี่ย
แมคโครเห็นไหมเนี่ย
นี่แมคโคร
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ไปยืนดูแล้ว
แมคโครคันใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่
ดูดู ได้แล้ว
แมคโคร
รถอะไรครับ
แมคโคร
รถอะไรครับ
รถแมคโครไง
รถแมคโครไง ดูทางนี้มันจะมีรถอะไรนะ
มีรถแมคโคร
มีรถบดดินด้วย หอดบิ๊กซีแล้วครับ คนหลายแห้งนายางจับมือกันไว้ นายกับลาน ไปดูของเล่นปะ
หาอะไร
มานี่มา มาเร็ว ดูน้องจะเอาอะไร
เอาหน้า
กลับมาค่อยเอา
ไปเล่นของเล่นก่อนไปเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาไป
เล่นของเล่นกลับมาค่อยมาเอา
เดี๋ยวเพื่อนจะขโมยไป ไปก่อนเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อันนี้ครับ
เออเดี๋ยวค่อยมาเอาไป
เอาครับ
เดี๋ยวกลับมาค่อยเอาไป
จีจ้า
หืม นี่ข่าวครับ
จีจ้า
เอาสุด
จีจ้า
เราไปเลือกซื้อของให้เบบีกันไหมเดี๋ยวน้องหงจะเลือกของให้เบบีด้วยวันนี้
คนหน่อยห่าวแห้ง
ของ
นี่เอาตุ๊ดให้น้องใส่ไหม
ว่า
ที่ซื้อเครื่องเริ่มไปซักว่าจะได้แบบ
ลาบูบูลาบูอาจารย์
แค่ไม่ได้แบบนี้
ที่ได้ที่ได้เอารถมาใส่กดน้อยไว้เหรอ
น่าอยากไปกับตาเทียมที่มันแหน
ไป
ซูเปอร์แมนที่เอารถมายุกคนน้อยไอ้
ตาเทียม
ไปใช่ละ
มันเย็นมันหนาวมากเลยตาเทียม
หืม
ครับ
หนาวไง
โหดแล้ว
หนาวไง
โอ้วันนี้คุณยายกีทำงานเนาะไปโทรไอ้บางนานป่ะ
อืม
ถ้าพอทันไหม
นั่นน้ำอยากเล่น
ไปไปบ่ถามมูเลยบัดนี้
โอ้ยไม่อาย
เอารอก่อนเดี๋ยวแลกตังค์ก่อน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแลกตังค์ให้น้องก่อน
แม่ตัง
เป็นไหนหาวครับวะ
บายบายอ่ะบายบาย
หยอดเหรียญก่อนหยอดเหรียญก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวให้น้องเฮมเอาเอาน้องเข้าไปข้างในเอาพี่เข้าไปข้างในก่อน
แลกตังค์ก่อน
นั่นน้ำ
ครับ
นั่นน้ำอยากเล่นอันนี้
ไม่เล่นบ้านบอลเหรอ
ไป
น่าไปส่งร้านไว้ให้เขาไปได้บ้านบอล นี่ตัวเล็กจะเล่นรถเหรอ เดี๋ยวให้น้องไปแลกตังค์ก่อนนะ น้าของแลกตังค์อยู่ วันนี้คนหลายครับดูบิ๊กซี กลัวไหมเนี่ย กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวค่อยได้เล่นละเดี๋ยวก็ได้เล่นละ นี่หน้าของแลกตังค์มาแล้วเนี่ย
ให้พี่เข้าไปเจ็ดสิบบาทหยอดไหม
หืม
มันไปเลยนะ
กูจะค่อยมองยอดปะเนี่ยอ๋อ กูจะค่อยมองยอดเล่นเองปะเนี่ย อ่าขึ้นเลย
เอาบอกอันนี้มันคือ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
เก่งมาก
เลย
เจ้าบอกว่าไม่ดีแบบว่าไม่บายระวังชนครับ ดูทางด้วย
กลับเข้ามากลับเข้ามา เปิดทางก่อนเปิดทางก่อน ได้ ไหน
โอ้ยคือเก่งเลยนะ
ระวังคุณยายระวังคุณยายครับเอ๊บ
ขับไปตรงนู้น ไม่
<laughs> พี่ได้สิไปย่างเดียว
ขับไป ได้จะชนคุณยาย
<laughs> เอาเหรียญเดียว ไปขึ้นเลย ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้นเร็ว ไม่ไม่ไปทางนู้น เอาเรียนเล่นบ้านบอลครับ บ้านบอลไม่สไลเดอร์ ร้านน้ำ สนุกไหม ไปเล่นสไลเดอร์เหรอ นี่ไงสไลเดอร์ไง เล่นกับมีผู้ใหญ่มาเฝ้านะครับเฝ้าให้เด็กเบิ่งเด็กน้อยเลย ลงมาแล้ว เล่นอันนี้ป่ะ
เอาไหม หยอดไหม
หยอดไหม อ่าหยอด โอ้ฮอตบองหยอดไม่ใช่ ใช่
อ้าว
หยอดอีกเหรียญหนึ่งเขาให้หยอดอีกเหรียญหนึ่งหยอดยี่สิบบาทอีกเหรียญหนึ่งจ้ะ
อ่ะเอาอีกเหรียญหนึ่ง
หยอดเลย โอเค
เย้
ได้ อ้าวไปแล้ว <laughs> ก็นะ
ว่าแม่สียาน
บยานคนนี้บยาน
บอสเอาร้านมาเอาร้านผู้ใหญ่มาตอนนั้นเล่นหน้ากระย่านร้านกระย่าน
<laughs> คนนี้บยานแล้ว
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
จ้ะ ให้ได้เบิ้ง ยิงเร็ว อ่ากดยิงด้วย <laughs> กลัวไหมเนี่ย
ว่าหน้าของเอาตังค์ให้หน่อย
หยอดยัง
เหรียญของไออันยอดกดเลยยี่สามสิบบาท
เดี๋ยวเล่นต้องซ้อมหน่อยเนี่ย
เดี๋ยว ก็โบเรนอันนี้ โบเรนเลือกมังกรแล้วลงมาก่อนอุ้มลง
จะเล่นไหน
ลงมาก่อนครับ
ลงมาเร็ว
ถามว่าไปกิน เค เอฟ ซี ไหมไปครับบอกว่ารอพี่ก่อน อ่ะเลือกดูก่อนมาไปเลือกดูก่อน
ไป
เอาอันไหนเอาไปดู เอาลองอันนี้ดิ เราไปไปเข้าโซนเขาจับลูกกระตา เขาไปจับลูกกระตา
ทางนั้นเด็กน้อยเล่นครับทางนี้ผู้ใหญ่อยากเล่นเลยพาเด็กน้อยมาเล่นคือเก่า อันนี้ผู้ใหญ่อยากเล่น แม่นบ่
อยากได้อันนี้
ผู้ใหญ่อยากเล่นนั่นบ่เนี่ย
บอ
ผู้ใหญ่อยากเล่นเลยเลยพาคนหน่อยมาซื้อ
เขาพามาเบิ้งเขาพามาเบิ้งแล้วไหมเขาเบิ้งอยู่ติ๊กต็อก น้องจะเอาอันไหน น้องอยากได้อันนี้ จับได้ไหม
ลองเล่นเบิ้ง
เอานะนี่นะป้า นะป้าเอาตัวนี้นะนี่
เดี๋ยวน้องหงจะเล่นนะ
เอาอันนี้
อ๋อเขียนเลยมันจะเหมือนเวลาก่อนได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยมาตรง
ว้า
จับ
หมดเลยมาน่ะอ่ะลองเขียนให้เบิ่งนะ
ได้มาทำให้ดูหน่อย
ผมเคยเล่นจักเทีย
อ่ะเอาตัวเดี๋ยวมันจะง่ายทางนั้นวะ เดี๋ยวดูนะดิมเอาให้ดูนะเอาให้ได้นะครับ ยุบ
เอามันปล่อยแต่ท่านอีเกียบปุ่นอ่ะ
เอาเท่า
มันจะได้เด้
เอาเท่าเล่นอยู่อันอยู่อันนั่นเนาะเอาเท่าไป
เออ
เซ็นทรัลไหม
เขียบปุ๊บปล่อยปั๊บเราค่อยยกแขนขึ้นมาวันนี้
บ่ได้
ก็ได้หรอกไปไปเฝ้า
อู้บ่ได้
ไปรอหน้าน้ำ
มา หาที่นั่นน้ำกันไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลย
เสียดายไหม
เชื่อใจเลย
เสียดายเลย หมอพร้อม โอ้สิงนับหยิบ เล่นอะไรเหรอ
เล่นไหมครับ เล่นไหมครับ เล่นครับ ขอบคุณครับ หยอดตรงไหนนะ ตรงไหนนะ ตรงนี้ครับโอ้มาขึ้นมาได้ น้องจะขับให้นะเรียน
เล่นเลย
อ่า
ไปแล้ว
โอ้โอ้เก่งจังเลย
ขับตามถนนนะ <laughs> ขับลัดป่าลัดเมืองไปแล้วบัดนี้อ๋อ
ขับตามถนนสิ
เอาชนผู้ร้ายแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ยเก็บตังค์ เออพี่พี่ พอแล้ว หมดเวลา หมดแล้ว
ได้สิบเอ็ดคะแนน ได้สิบเอ็ดคะแนนหนึ่งโอ้จะได้เลย จะได้ไหม
ตัวได้ดู
<laughs>
มันจะขึ้นไหมอ่ะ
จะพาหน้าไปใช้บัดเนี่ย ฮะจะพาหน้าไปใช้
พาเราออกไปไหนนะขับรถเล่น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  เล่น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 
ไปไหนกัน
พาน้องไปเที่ยวเหรอ
จะไปไหนกันเนี่ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไอ้จับลิงอ่ะลิงลิงอ่ะ
เขาไม่ให้ลง
ลิงกับกล้วยลิงกับกล้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยกล้วยกล้วย นี่ลิงกินกล้วย เฮ้ยลิงกินกล้วยอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ นี่ กดกดที่เป็นไฟกดที่เป็นไฟ ไม่ไม่กดกดที่เป็นไฟเนี่ย
เออโอเค
Please select music.
นี่เลย
London Bridge is falling down.
ฟ้าฟ้ามาดูเร็ว อ่าเออเออเออ ฟ้ามาดูเร็ว มาดูพี่ตีเร็ว อ่าขึ้นรถขึ้นรถ
สนุกไหมเล่น
มันจับไม่ได้ครับมันจะหกครับ
อ่า เล่นของเล่นเสียป้ากินกินไอติมต่อครับ
มาน่าจะป้อน
โอดิทานอ่ะ
ไม่เอาครับนี่ทานเต็มสภาพก่อนแล้ว
หื เดี๋ยวค่อยเอาไปกินไอเค เอฟซีก่อนปะ ไปกิน เค เอฟ ซีกันก่อน
มาไปนั่งกินอยู่ในร้านไปน้องกระจับมันจะหกปลา
ไปเดินเด้อ ให้น้องชิมด้วยหน่อย
น้องชิมด้วยน้องขอชิมด้วย
น้องชิมด้วย
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ไม่จับน้องไม่จับ ไม่จับไม่จับ
แม่นบ่ได้ที่ชู่ลงมาจากรถจ้ะ
อ่ะชิมชิมชิม เราดูดกินนิ้วมือเจ้าของ
สนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกไหมเนี่ย
สนุก
<laughs> ไปกิน เค เอฟ ซี ก่อนค่อยกลับบ้านเนาะ
อยากได้อันนั้น
หึ
เอาเอาเอาโป้ไหม
วัฟเฟิล อืมเดี๋ยวค่อยเอา
น้าน้ำถามบอกว่ากลับบ้านเดี๋ยวน้องพาซื้อ
เดี๋ยวค่อยซื้อเอา
พรุ่งนี้น้องให้กิน
เราสั่ง เค เอฟ ซี ไปแล้ว
อุ้ย <laughs> มึงปากดูมาดิ
เลอะคักแท้
กระดาษทิชชู่บ่ได้เอาลงรถ
ได้มาแล้วกินเลยเพื่อนเดี๋ยวค่อยเช็ด <laughs> อร่อยไหม
เก่งมากมากอันนี้ของน้องนะ
อร่อย ดูน้องกิน
น้องขอซ่อมหน่อยละสัตว์
น้องอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ร้านฟ้าอร่อยไหมครับ จะกินอะไรเนี่ย
กินอันนี้
กินอันไหนกินเฟรนช์ฟราย
โอเคโอเคมาใส่ให้โอเค
อืม นี่มีนักเก็ต นักเก็ตไก่นักเก็ตปลา
อ่ะใส่ให้ อ่ะใส่อ่ะใส่ให้อ่ะอ่ะ
กินเลย
โอเค
อืมซอสติดอยู่ปากเลย นี่ไงน้ำจิ้มน้ำน้ำ
ไม่เอาอันนี้อันนี้อายฟังเลย
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวน้าไปเอาให้แล้วน้าไปฉีดแล้วนะเอามาให้
กินเลยเดี๋ยวพาไปล้างมือ อ่านี่ของน้านับ
โอเค
อืม มันร้อนอยู่แป๊บนึง หยิบเองไม่ได้มันร้อน อืม ร้อนจัง ดูน้องกินน้องกินเยอะเลย อืมหยิบกินเลยครับ อะไรเหรอ อืม เดี๋ยวค่อยเอา กินให้หมดก่อนเนี่ย น้องกินให้หมดก่อน นี่มีนักเก็ตด้วย นันตะ ไม่เอาเหรอ
ไปขี่มาแล้ว น้องกินอะไรครับ
เดี๋ยวหน้าน้ำ
เก่งมากมาก
อืม
น้องกินซอสมะเขือเทศเหรอ เก่งจังเลย อันนี้ไหม
อันนี้เป็นเด็ก
อันนี้มันเห็ดครับ
รถรถ
ซอสผู้ใหญ่ครับ
อืมหยิบกินได้เลยครับ
เหรอ
กินได้แต่หน้าผมเหรอ
เออกินเลยหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาเลย
ครับ อร่อยไหมครับ เก่งมาก ไปหาเบื้องอันนี้อันบ่มีมีมีในเฟซบ่ถ้วย
ยังหน่อยได้ว่ากินน้ำซอสเลย
เบิร์ด
อืมเดี๋ยวกลับบ้านไปเติม
พอกินกดซอสมะเขือเทศมาให้น้ำน้ำ
นี่นักเก็ตปลากินไหม
มาได้จ้า มากิน เค เอฟ ซี มาเด็กน้อยมากิน เค เอฟ ซี คนน้อยกับเก่งเก่งกินเองเลยไม่ให้ผู้ใดป้อนพร้อมอันนี้ไหม ไม่เอา พากันกลับบ้านแล้ว เล่นแล้วแล้วก็พากันกิน เค เอฟ ซี แล้วก็พากันกลับบ้านเล่นไหมใช่ไหมป้า นี
ใช่
ดูก่อนดูกล้องมองกล้องก่อน สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกครับ
สนุกครับ
กินข้าวอิ่มไหมครับ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับ ไปพอกันคลิปหน้านะครับบอก เอฟ ซี ก่อน
กินนะครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
เจอจิมนะครับเจอครับ
ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย
จิมครับ
โอ้ยจะไหม น้ำน้ำ เอ้าคิดว่าหลับแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บอก เอฟ ซี ก่อน เด็กน้อยกินอิ่มแล้วก็สินอนแล้ว
ว่า
ผู้นี้ยังนอนบ่นี่ผู้นี้คือเป็นยังสิ ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ขอขับรถ
ทำแล้วกันครับผมบ๊ายบายคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย